สวัสดีครับ ผมนายชัชพงศ์ ชัชวาลย์ปรีชา รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งห้าสองสี่หกหนึ่งสองสอง ครับ วันนี้จะมาทำแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะครับ โดยเกณฑ์การให้คะแนนของผมคือ ผู้ชายเดาะข้างเท้าด้านใน สิบ ครั้ง หลังเท้า สิบ ครั้ง เดาะด้วยเข่า สิบ ครั้ง ได้คะแนนเต็มครับ ส่วนผู้หญิงข้างเท้าด้านใน เจ็ด ครั้ง หลังเท้า เจ็ด ครั้ง เข่า เจ็ด ครั้ง ได้คะแนนเต็มครับผม